กศน.ตำบลเชียงยืนขอนำเสนอ ข้อมูลการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมี่ยมพลัส ประจำปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลเชียงยืนตั้งอยู่ที่บ้านหนองศิริราช หมู่ที่ 10 ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การบริหารงานโดย นางสิริประภาหลวงพิมาย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเชียงยืน บุคลากรกศน.ตำบลเชียงยืนประกอบด้วย นางสาวนนทิยาสายแสงจันทร์ ผู้ชำนาญการ นายวาทิตลาภมูล ครู นางสังวานศรีกระแจะ ครูอาสาสมัคร นางสาวกมลลักษณ์สตานิคม ครูกศน.ตำบล และนายพิเชษฐ์เทพอาสา ครูศูนย์การเรียนชุมชน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลเชียงยืนได้จัดทำระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS อย่างเป็นระบบและสมบูรณ์ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบัน และมีข้อมูลครบถ้วนตามตัวชี้วัดที่กำหนด มีจำนวนนักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 52 คน ระดับม.ต้น จำนวน 15 คน ระดับม.ปลาย จำนวน 37 คน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ปฏิทินการพบกลุ่ม จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ครูมีการติดตามผู้เรียน ออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา ดำเนินการประเมินระดับการรู้หนังสือของผู้เรียน ประเมินคุณธรรมจริยธรรม และทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นต้น ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับม.ต้นจำนวน 1 คน ระดับม.ปลายจำนวน 3 คน รวมทั้งสิ้น 4 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 คิดเป็นร้อยละ 83.64 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบด้วย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 44 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีกศน.ตำบลจำนวน 1 แห่ง บ้านหนังสือชุมชนจำนวน 2 แห่ง กศน.ตำบลเชียงยืน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับบ้านหนังสือชุมชน บริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด ส่งเสริมการอ่านร่วมกับห้องสมุดประชาชน อำเภอเชียงยืน มีการดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานกศน.สำนักงานกศน.จังหวัด อาทิเช่น โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพการเกษตร กิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ปักหมุด เยี่ยมบ้านนักศึกษา โครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ สูงวัยใจสมาร์ท โครงการฝึกอบรมพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชนในระดับตำบล กิจกรรมอบรม PLC กศน.อำเภอเชียงยืน ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลเชียงยืน มีการพัฒนาปรับปรุง จัดภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกอย่างสม่ำเสมอ มีสภาพอาคารเป็นเอกเทศ มั่นคง สวยงาม ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลเชียงยืน ได้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีผลงานเชิงประจักษ์ มีผลงานปฏิบัติงานที่ดีเยี่ยม เช่น กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการพบกลุ่มนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีการถ่ายทอดสดการสอนออนไลน์ ผ่านทางแฟนเพจกศน.ตำบลเชียงยืน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลเชียงยืน มีการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผนกับภาคีเครือข่าย มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบล ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ตลอดจนมีการทำ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลเชียงยืน มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง คือ นวัตกรรมอาชีพ การทำเข็มกลัดจากผ้า สร้างอาชีพให้กับชุมชน เป็นหลักสูตรที่เน้นบูรณาการให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตในชุมชน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และสามารถประกอบอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับตัวเอง กศน.ตำบลเชียงยืน ขอจบการนำเสนอ ผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมี่ยมพลัส ประจำปี 2565 ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ